ครับวันนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนในส่วนของผู้ปกครองเด็กและเยาวชนนะครับมาร่วมกันป้องกันบุตรหลานของเรานะครับไม่ให้ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมออนไลน์ครับ ครับในปัจจุบันนะครับต้องยอมรับว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยมีการเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์รวมถึงเข้าถึงโลกอินเทอร์เน็ตนะครับจำนวนมากขึ้นซึ่งมิจฉาชีพหรือคนร้ายเนี่ย ก็จะมีการแฝงตัวนะครับมาประทุษร้ายก่ออาชญากรรมออนไลน์กับเด็กและเยาวชน ครับผู้ปกครองหลายๆท่านเนี่ย อาจจะยัง ขาดความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่อง การระวังรักษาความปลอดภัยในการใช้งาน ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับจึงไม่สามารถจะให้คำแนะนำหรือ ดูแลบุตรหลานของท่านนะครับให้รอดพ้นจากอาชญากรรมออนไลน์ที่เกิดขึ้นกับเด็กได้นะครับในวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็จึงอยากจะมาแนะนำถึงภัยออนไลน์ที่เกิดขึ้นกับเด็กรวมถึงวิธีป้องกันนะครับ ภัยออนไลน์ที่เกิดขึ้นกับเด็กเนี่ยหลักๆมีอยู่สี่อย่างด้วยกันนะครับอย่างที่หนึ่งเนี่ยคือ เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะครับไม่ว่าจะเป็น เนื้อหาที่มีลักษณะ อนาจารนะครับลามกหรือการพนันนะครับรวมถึงการใช้ความรุนแรงในรูปแบบต่างๆนะครับซึ่งวุฒิภาวะของเด็กเนี่ย บางทีเขาอาจจะยัง มีไม่มากพอนะครับบางทีเสพ สื่อหรือเนื้อหาเหล่านี้ อาจจะหลงผิดเกิดเป็นพฤติกรรมเลียนแบบนะครับจนอาจจะกลายเป็นคนที่ติดการพนันนะครับหรือ ติดตามเนื้อหาลามกอนาจารแล้วก็นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศกับเพื่อนนะครับในสถานศึกษา นะครับรวมถึงอาจจะมีพฤติกรรมที่ใช้ความรุนแรงในรูปแบบต่างๆได้นะครับ ประการที่สองเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องการถูกล่อลวงนะครับไม่ว่าจะเป็นการถูกล่อลวงเอาภาพลามกของเด็กนะครับ ซึ่งจะมาในลักษณะ เพื่อนในโลกออนไลน์นะครับมีการพูดคุยผ่านสื่อสังคมออนไลน์ที่ไม่เห็นหน้าค่าตากันนะครับแล้วก็มีการล่อลวงให้เด็กเนี่ย ถ่ายคลิปหรือวิดีโอคอลในลักษณะ ให้เปลื้องผ้าจากนั้นเนี่ยเมื่อได้คลิปหรือรูปภาพลามกของเด็กไปแล้วเนี่ยก็อาจจะเอามาขู่เข็นกับทั้งตัวเด็กเองหรือกับผู้ปกครองนะครับ รวมไปถึงการนัดเจอกันครับซึ่งสุ่มเสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศเด็กนะครับ เรื่องที่สามนะครับเป็นเรื่องการซื้อของนะครับซื้อสินค้าซื้อบริการ หรือแม้แต่ไอเทมเกม ผ่านสื่อออนไลน์นะครับจะเกิดขึ้นกับ น้องๆเด็กเยาวชนที่ผู้ปกครองเนี่ยอนุญาตให้ใช้บัญชีธนาคารออนไลน์หรือ บัตรเครดิตนะครับโดยเด็กมีอิสระในการเลือกซื้อของนะครับหรือเลือกซื้อสินค้าในโลกออนไลน์อันนี้ก็จะสุ่มเสี่ยงในการถูกหลอกลวงนะครับ เรื่องที่สี่นะครับเกี่ยวกับการกลั่นแกล้งหรือละลานทางไซเบอร์นะครับหรือเราเรียกว่า cyberbullying นะครับ เด็กและเยาวชนเนี่ยจะมีการกลั่นแกล้งเพื่อนนะครับซึ่งลักษณะข้อมูลบางอย่างเนี่ยจะกระจายเป็นวงกว้างทำให้เด็กเนี่ยเกิดความอับอายนะครับแล้วก็นำไปสู่ภาวะซึมเศร้าซึ่งอาจจะเกิด เหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ย ถึงแม้จะเป็นเด็กนะครับแต่ถ้าเกิดกระทำผิดแล้วผู้ปกครองเขาไม่ยอมนะครับ เด็กคนนั้นเนี่ยก็อาจจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงขอความร่วมมือนะครับมายังพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ปกครองของเด็กและเยาวชนนะครับ อยากให้ ช่วยนะครับในการป้องกันเหตุนะครับอาชญากรรมออนไลน์ที่เกิดขึ้นกับเด็กนะครับโดยการร่วมกันสอดส่องดูแล นะครับการใช้ สื่อโลกออนไลน์ของเด็กนะครับการเข้าถึง สื่อสังคมออนไลน์เว็บไซต์ต่างๆนะครับอยากให้มาร่วมดูแลนะครับมาดูที่ว่าลูกหลานเราเนี่ยเข้าถึงเนื้อหาอย่างไรแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ทั้งเว็บไซต์นะครับหรือแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ย มีฟังก์ชันที่ผู้ปกครองเนี่ยสามารถเข้ามาควบคุมดูแลได้ทั้งการล็อกเนื้อหานะครับหรือการติดตามเด็กนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะช่วยได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยหากมีการซื้อสินค้าบริการในโลกออนไลน์นะครับก็อยากให้ผู้ปกครองเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจกับลูกหลานของท่านนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบร้านค้าตรวจสอบผู้ขายนะครับว่าเขาเป็นมิจฉาชีพเข้ามาหลอกลวงหรือไม่ครับจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อหากทำได้ ตามที่ผมกล่าวมาแล้วเนี่ยเชื่อว่าอาชญากรรมออนไลน์ที่เกิดขึ้นกับเด็กเนี่ยก็จะสามารถลดลงได้ครับขอบคุณมากครับ